ปีที่สองทุกคนนะคะอ่า วันนี้มาพบกับคุณครูพึ่งอีกแล้วอ่า แปลกตาใช่ไหมคะ อ่าวันนี้คุณครูพึ่งจะมาทำการเรียนการสอน เรื่องการอ่านอ่า ข้อเขียนเชิงอธิบายนะคะนักเรียน คุณครูจะมาทำการเรียนการสอนเกี่ยวกับ การอ่าน ข้อเขียน เชิงอธิบายอ่า แต่ก่อนจะเรียนการอ่านข้อเขียนเชิงอธิบายคุณครูก็จะทบทวนเกี่ยวกับ การผันวรรณยุกต์ให้อีกรอบหนึ่งนะคะให้อีกรอบหนึ่งค่ะ อ่านักเรียนคะ ช่วงนี้ช่วงนี้ครูฝากสักนิดหนึ่งช่วงนี้โควิดกำลังแรงเนาะนักเรียน หยุดกันเนี่ยนักเรียนป้องกันดีๆนะคะคุณครูเป็นห่วงนักเรียนนะลูกป้องกันดีๆนะคะอ่า นักเรียนพร้อมที่จะไปชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ การเรียนการสอนเรื่องการอ่านข้อเขียนเชิงอธิบายและทบทวนเกี่ยวกับวรรณยุกต์แล้วหรือยังคะ อ่า ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ก็ไปรับชมคลิปกันเลยได้นะคะนักเรียนแต่ก่อนรับชมคลิปคุณครูก็จะให้นักเรียนรีแลกซ์กันก่อนเนาะกับครู อ่าเรามารีแลกซ์โจ๊ะโจ๊ะมันๆกันก่อนเนาะอ่า
ดีใจในยุคโควิด โรงเรียนปิดได้เล่น Free Fire ตอนเช้าได้นอนตื่นสาย ตอนเช้าได้นอนตื่นสาย ครูสอนออนไลน์เราบายใจบายใจ ครูสอนออนไลน์เราบายใจบายใจ ยามว่างเราเล่น TikTok แล้วโกหกว่าเรียนออนไลน์ ใบงานให้แม่ทำให้ ใบงานให้แม่ทำให้ เขียนส่งครูไปไม่ต้องทำเอง เขียนส่งครูไปไม่ต้องทำเอง วันวันๆจับแต่โทรศัพท์ ตื่นปุ๊บจับปั๊บประตีป้อมนักเลง เสร็จแล้วถ่ายคลิปร้องเพลง เสร็จแล้วถ่ายคลิปร้องเพลง เต้นเหยงเหยงลงใน TikTok เต้นเหยงเหยงลงใน TikTok
เรียนคะเรามาเรามาเรียนรู้เนาะเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ การอ่านข้อเขียนเชิงอธิบายกันดีกว่านะคะนักเรียนแต่แต่ว่าก่อนจะเรียนคุณครูจะทบทวนเกี่ยวกับ การผันตัวอักษรอีกรอบนึงเนาะอ่ะเรามาทบทวนเกี่ยวกับ อันนี้อันนี้เรื่องการอ่านข้อเขียนเชิงอธิบายที่คุณครูจะสอนเนาะอ่ะ ถัดมาคุณครูจะทบทวนทบทวนเกี่ยวกับวรรณยุกต์ก่อนเนาะ อ่าทบ อ่า มาเรารอบที่แล้วเราเรียนไปแล้วเนอะเกี่ยวกับวรรณยุกต์นะอ่าคุณครูจะทวนให้ อ่า เห็นไหมวรรณยุกต์อ่าฟังดูนะรูปกับเสียงอ่าอันแรกคืออะไร อันแรกคือสามัญสามัญ เสียงเสียงแรกเนี่ยเสียงแรกคือสามัญสามัญไม่มีรูปเนาะไม่มีรูปเสียงสามัญไม่มีรูปนะคะนักเรียน ถัดมาถัดมา เสียงเอกเสียงเอกมีรูปอ่ามีรูปขีดหนึ่งขีดไหมหรือว่าไม้เอกเนาะ ถัดมาเสียงโทอ่ะหัวเป็ดเห็นปะเสียงโทเนาะ หรือไม้โทอ่ะถัดมาเสียงตรีหรือว่าไม้ตรี และสุดท้ายไม้จัตวาคือเครื่องหมายบวกอะเนาะ ไม้จัตวา อ่าเรามาทวนกันใหม่วรรณยุกต์จะอยู่ด้านบนของพยัญชนะเนาะถ้ามีพยัญชนะ ต้นสองตัวหรือเรียกว่ามีพยัญชนะสองตัวจะอยู่ตัวที่สองแต่ถ้ามีหนึ่งตัวก็จะอยู่ที่พยัญชนะตัวที่หนึ่งนั่นแหละ อ่ะอย่างเช่นคำว่าป่า วรรณยุกต์จะอยู่บนปอปาปอปาเมฆป่าไม่ได้อยู่บนสระนะอยู่บนพยัญชนะนะคะจำไว้เด็กๆถ้ามีสองตัวจะอยู่ตัวที่สองแต่ถ้ามีหนึ่งตัวก็อยู่ตัวที่หนึ่งนั่นแหละ อ่ะกรออากาไม่โทกาจะอยู่ที่ตัวที่สองก็คือลอลิง กอโอโกะไม่ตีโกะอ่ะอยู่บนกอไก่ ตอเอาเตาไม่จัตวาเต่าเนาะอยู่บนตอเต่า ถัดมาการผันวรรณยุกต์เนาะการผันวรรณยุกต์คุณครูอ่ะ อ่ะชูนิ้วชูนิ้วชูนิ้วมือ ห้านิ้วนิ้ว อ่าชูนิ้วชูนิ้วมือห้านิ้วเนาะชูมือชูมือเลยชูมือเออชูมือหนึ่งข้างอ่ามีห้านิ้วเนาะ สามัญเอกโทตีจัตวาเวลานับสามัญเอกโทตีจัตวาจำให้จำให้แม่นนะ สามัญนิ้วโป้เอกนิ้วชี้โทนิ้วกลางตีนิ้วนาง ก้อยนิ้วอ่านิ้วก้อยจัตวาสามัญเอกโทตีจัตวาเนาะอ่า อ่าเราเรียนกันไปแล้วเนอะ เนี่ย คำเนาะคำว่าเตาสามัญเตาเอกเต่าไม่โทเต้าไม่ตีเต้าไม่จัตวาเต่าอ่ะผันเนี่ยเตาเต่าเต้าเตาเต่าถัดมาคำว่าดัง ดัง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 อ่ะถัดมาคำว่านอง นองหนองน่องน้องหนองอ่ะ ถัดมาคำว่าโบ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 อ่ะ ถัดมาคำว่าช้าชาฉาชาช้าฉาอ่ะ ถัดมาคำว่าป่า ปาป่าป้าป้าป่าอ่ะ ถัดมาคำว่างาม งาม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 นะ อ่าคำว่าผ้า ผาเอ้ผ้า ผ้าผาผ้าผาผาอ่า คำว่าขาวขาวขาวข้าวขาวขาว สุดท้ายไก่ไก่ ไก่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 อ่าฝึกฝึกผันกันนะคะนักเรียนฝึกผันวรรณยุกต์ให้เป็นนะคะ อ่า ค่อยๆฝึกนะคะ ถัดมาคุณครูจะ อ่าสอนการอ่านข้อเขียนเชิงอธิบายให้นักเรียนฟังเนาะ อ่าการอ่านข้อเขียนเชิงอธิบายอ่า ข้ออ่าดูนะดูห้องดูห้องสมุดนะข้อปฏิบัติการข้อปฏิบัติการใช้ห้องสมุด อ่าข้อปฏิบัติการใช้ห้องสมุด เราเขียนเชิงอธิบายนะข้อคือข้อควรไอ้ข้อควรปฏิบัติการใช้ห้องสมุดอันนี้คือเขียนเชิงอธิบายของการ การปฏิบัติตัวในการใช้ห้องห้องสมุดอ่ะ ข้อควรปฏิบัติการใช้ห้องสมุดก็คือ คือ ก่อนคือก่อนเราจะห้องสมุดเราต้องอ่านแล้วว่าเขามีข้อควรปฏิบัติการใช้ห้องสมุดอย่างไรก็คือเหมือนคำแนะนำเนาะคล้ายๆกันคล้ายๆระเบียบการหรือคำแนะนำ อ่า หนึ่งเขาบอกว่าต้องแต่งกายสุภาพเรียบร้อยเข้าห้องสมุดต้องแต่งกายสุภาพเรียบร้อยอ่ะ สองไม่คุยหรือเสียงดัง รบกวนผู้อื่นที่กำลังค้นคว้าข้อมูลอยู่อ่ะ ขณะที่ มีนักเรียนกำลังค้นคว้าข้อมูลอยู่ห้องสมุดนี่ห้ามเสียงดังนะลูกคือคุยได้แต่เบาๆเนาะห้ามเสียงดัง ห้ามเสียงโวกเวกโวยวายเนาะ ห้ามเล่นกัน อาสาไม่นำเครื่องดื่มหรืออาหาร มารับประทานในห้องสมุดอ่า อ่าไม่ห้ามนำเลยห้ามนำเครื่องเครื่องดื่มอาหารมารับประทานนะลูกเพราะว่าบางบางที่มีแอร์กลิ่นมันจะแรงอ่าบางบางบางทีก็น้ำอาจจะหกโดนหนังสือสมุดได้เนาะ อันนี้คือข้อควรปฏิบัติการใช้ห้องสมุด อ่า สี่ไม่ขีดเขียน ลงในหนังสือไม่ตัดหรือฉีกหนังสือและไม่ควรพับหนังสืออ่า เพราะว่ามันเป็นการเหมือนประมาณว่าดูแลรักษาหนังสืออะล่ะ การดูแลรักษาหนังสือเพื่อไม่ให้ฉีกขาดไม่ให้ชำรุดไวอ่า และห้าสำหรับผู้ที่มีบัตรสมาชิกห้องสมุดสามารถยืมหนังสือได้ดังนี้อ่า อ่าอันนี้ครูอาจารย์น่ะครูคุณครูหรืออาจารย์ยืมหนังสือได้ครั้งละเจ็ดเล่มอ่าเขามีข้อมี มีข้อควรปฏิบัติข้อควรที่ เราจะทำถ้าเรามีมีข้อข้อข้อปฏิบัติแล้วเราต้องทำตามข้อปฏิบัติแบบนี้ อ่าต่อมานักเรียนยืมหนังสือได้ครั้งละห้าเล่มโดยยืมได้ครั้งละห้าวันเท่านั้นอ่า อันนี้ก็คือ เขาเขียนเชิงอธิบายประมาณว่าข้อควรปฏิบัติการใช้สมุดเขาอธิบายมาเป็นข้อข้อข้อดังนี้ก็คือ ไม่แต่งกายเอ้ยไม่แต่งกายแบบว่าไม่เรียบถ้าแต่งกายไม่เรียบร้อยคือเขาไม่ให้เข้าแหละต้องแต่งกายสุภาพเนี่ยเขาเขียนเชิงอธิบายมาอ่ะไม่พูดคุยห้ามพูดคุย หยอกล้อหรือเล่นกันเลยห้ามพูดคุยเสียงดังอ่ะสามไม่นำอาหารเข้ามาไม่ให้นำเข้ามาสี่ ไม่นี่ไม่ให้ขีดเขียนเครื่องหนังสือหรือตัดฉีกหนังสือและไม่ควรพับเนาะ ช่วยกันดูแลหนังสืออ่ะห้า สำหรับผู้ที่มีบัตรสมาชิกเนี่ยอ่าสามารถยืมตาม ยืมตามยืมหนังสือนี่ตามข้อปฏิบัติของหรือคำแนะนำของห้องสมุดเนาะหรือข้อปฏิบัติตามของห้องสมุดอ่าตรงเนี้ย อ่า ตรงนี้จะเป็นการเขียนเชิงอธิบายเป็นข้อข้อข้อว่า ข้อควรปฏิบัติการห้องสมุดมีอะไรบ้างหรืออย่างเช่น ข้อกฎหมายอ่ากฎหมายเป็นข้อข้อข้อนี่คือการเขียนเชิงอธิบายว่ากฎหมายอ่า มีอะไรบ้างกฎระเบียบมีอะไรบ้างอย่างเช่นอ่าโรงเรียนอย่างเงี้ย สมมติโรงเรียนเรามีกฎระเบียบอ่า หนึ่งห้ามไว้ผมยาวผู้หญิงอ่าผู้หญิงต้องตัดผมสั้นเท่าติ่งหูหรือผู้ชาย ต้องตัด รองทรงอะไรรองทรงต่ำรองทรงสูงอ่านี่คือการการที่เขา เขียนเชิงอธิบายถ้าสมมติมีป้ายติดแล้วห้ามนู่นห้ามนี่เออควรปฏิบัติแบบนี้ควรอะไรเงี้ยนี่คือการเขียนเชิงอธิบายนะคะนักเรียนอ่า การให้คำการการแบบว่าเขียนเขียนข้อความแบบแนะนำหรือควรปฏิบัติตาม หรืออะไรต่างๆที่มันเป็นข้อข้อข้อลงมาก็คือการ มันเป็นการ เขียนเชิงอธิบายเนาะอ่า อ่ะ เอามาฝึกอ่านกัน ฝึกอ่านข้อเขียนเชิงอธิบายกันเนาะเนี่ย ข้อควรปฏิบัติการใช้ห้องสมุดอ่ะนักเรียนครูครูพยายามอธิบายเกี่ยวกับ คือการเขียนเชิงอธิบายให้นักเรียนฟังก่อนอ่ะต่อมามาฝึกอ่านกัน นักเรียนอ่านตามคุณครูเลยนะคะอ่านตามคุณครูเลย อ่าอ่านตามคุณครูได้เลยอ่ะ ถ้าอ่านไม่ได้ ก็สะกดค่อยๆสะกดเอาอ่า อ่าเนี่ย เขาบอกว่าข้อควรปฏิบัติการใช้ห้องสมุดอ่า แต่งกายสุภาพเรียบร้อยอ่า ข้อหนึ่งแต่งกายสุภาพเรียบร้อยอ่ะสองไม่คุยหรือส่งเสียง ดังรบกวนผู้อื่นที่กำลังค้นคว้าข้อมูลอยู่ สามไม่นำเครื่องดื่มหรืออาหาร มารับประทานในห้องสมุด สี่ ไม่ขีดเขียนลงในหนังสืออ่ะ ไม่ตัดหรือฉีกหนังสือและไม่ควรพับหนังสือ ห้า สำหรับผู้ที่มีบัตรสมาชิก ห้องสมุด สามารถยืมหนังสือได้ดังนี้ ครูคำนี้คำว่าครูตัดมาสีชมพูอาจารย์ ยืมหนังสือได้ครั้งละเจ็ดเล่ม ถัดมานักเรียน ยืมหนังสือได้ครั้งละห้าเล่ม โดยยืมได้ครั้งละห้าวันเท่านั้น ฝึกอ่านไปเรื่อยลูกฝึกอ่านสั้นๆก็ได้เราไม่ต้องฝึกเราไม่ต้องอ่านทั้งหมดก็ได้เราค่อยๆอ่าน อ่า ข้อที่หนึ่งอ่านข้อที่หนึ่งให้ได้ก่อนอ่า เราค่อยๆฝึกอ่านค่อยๆสะกดนะ อ่าใครยังอ่านใครยังอ่านไม่คล่องใช้วิธีการสะกดคำนะลูกทีละคำอย่างเช่นตอแองอแตงไม่เอกแต่งกออายอกายเนี่ยอ่านแบบอ่านแบบนี้ได้เลยลูก อ่า ถัดมา อันนี้เนี่ยเห็นไหมแนะนำการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อกี้ข้อควรปฏิบัติ แต่ต่อมาจะเป็นการแนะนำอ่า การแนะนำใช้เครื่องไฟฟ้าเวลาเราซื้อ ซื้อเครื่องไฟฟ้ามาคุณพ่อคุณแม่ซื้อพัดลมตู้เย็นมาจะมีคู่มือมาแนะนำการใช้ เนี่ยนักเรียนฝึกอ่านได้นะคะ อ่าฝึกอ่านฉลากฝึกอ่านป้ายฝึกอ่านโฆษณาอะไรก็ได้หรือ ป้ายตามทางต่างๆก็ได้นะคะนักเรียน อ่าฉลากยาสำคัญที่สุด นักเรียนต้องฝึกอ่าน อ่ะกระป๋องยาพาราหยิบมาเลย ฝึกเลยสะกดคำไปเรื่อยๆฝึกอ่านพวกยานี่สำคัญนะคะนักเรียนเพราะถ้าถ้าเราอ่านไม่ออกเนี่ยเราจะกินไม่ถูก เราต้องฝึกอ่านฉลาก ฝึกอ่านข้อแนะนำอ่าคำแนะนำเนอะลูก อ่า อ่าดูคำแนะนำการใช้ไฟฟ้าเนอะเขาบอกว่า อย่าเสียบปลั๊กไฟหรือเปิดปิดสวิตช์ไฟ ขณะที่ตัวเปียก เพราะอาจทำให้ไฟฟ้าดูดได้อ่า ถัดมาบอกไม่อ่า อ่าอันนี้ไม่นำนิ้วมือหรือสิ่งต่างๆถ้ามันมีไม้ยมกก็ต้องเป็นสองครั้งต่างๆนะ ไม่นำนิ้วมือหรือสิ่งต่างๆอ่ะถ้ามันมีมีมีไม้ยมกคือต้องอ่านสองครั้ง เช่นไม้กระดาษ แย่ เข้าไปในปลั๊กไฟ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้า ถัดมา หลีกเลี่ยงการสัมผัสสายไฟที่ชำรุดอ่า ถัดมาเก็บรักษาเครื่องใช้ไฟฟ้าไว้ในที่แห้งอ่า ถัดมาดูแลรักษาความสะอาดของเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่เสมอ อ่าสุดท้ายปิดสวิตช์ไฟ และดึงปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด หรือเลิกใช้งานเพื่อเป็นการประหยัดพลังงาน เราอ่านเวลาเราอ่านเอางี้เลยเขาอำคำนอแอแนะนออำนำใครอ่านไม่ได้นะกออารอการอย่างเงี้ยชอยใช้ไม่โทใช้คอรอเอืองอเครื่องไม่เอกเครื่องชอไอใช้ไม่โทใช้อ่านแบบนี้ได้เลยนะคะถ้าใครอ่านไม่คล่อง ฝึกอ่านนะคะลูกเปิดหนังสือฝึกอ่าน อ่า ถัดมาคุณครู คุณครูมีงานเนี่ยแบบฝึกหัดหน้าที่สี่สิบเก้าและห้าสิบให้นักเรียนทำ อ่ะสี่สิบเก้าเขาบอกว่า ข้อควรปฏิบัติในการใช้ห้องคอมพิวเตอร์อ่า อย่างเห็นป่ะอ่านคำแนะนำในการใช้ห้องคอมพิวเตอร์แล้วเขียนข้อควรปฏิบัติที่เหมาะสมเป็นภาษาของนักเรียน อ่านักเรียนเขียนมาเลยตามจินตนาการนักเรียนเลยก็คือ ข้ออันนี้อันนี้เขาบอกว่าข้อควรปฏิบัติการใช้ห้องคอมพิวเตอร์ แต่งหนึ่งแต่งกายสุภาพเรียบร้อยสองไม่คุยหรือส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่น สามไม่นำอาหารหรือเครื่องดื่มมารับประทานในห้องคอมพิวเตอร์ สี่ต้องลงชื่อเพื่อใช้งานคอมพิวเตอร์ก่อนทุกครั้ง ห้าใช้บริการคอมพิวเตอร์ได้ครั้งละหนึ่งชั่วโมงอ่ะ อันนี้เขาบอกอ่านคำแนะนำในการใช้คอมพิวเตอร์แล้วเขียน ข้อควรปฏิบัติและนำ ไอ้ข้อควรปฏิบัติที่เหมาะสมเป็นภาษาของนักเรียนอ่ะ นักเรียนเขียนมาเลยลูกหนึ่งสองสามสี่เนี่ย อีกเนี่ยห้าคำเนี่ยอย่างเช่น อ่ะอันที่หนึ่งข้อที่หนึ่งหนูจะเขียนว่า อ่ะข้อควรปฏิบัติเนาะ ก็คือแต่งกายอ่ะ แต่งกายสุภาพเรียบร้อยหรือว่า แต่งกายไม่สุภาพห้ามเข้าอย่างนี้ก็ได้นะคะเอาง่ายๆก็ได้แต่งกายไม่สุภาพห้ามเข้า อ่าหรือแต่หรือต้องแต่งกายให้เรียบร้อยอ่ะเอาเป็นภาษานักเรียนก็ได้หรือแต่งกายสุภาพเรียบร้อย แต่งกายเรียบร้อยก็ได้หนึ่งแต่งกายเรียบร้อยอ่ะ สอง ไม่ส่งเสียงดังแค่นั้นอ่ะ สาม ไม่นำอาหารมาทานในห้องคอมอ่ะภาษานักเรียนเนาะสี่ ต้องลงชื่อเข้าใช้คอมทุกครั้ง ต้องต้องเขียนชื่อ ลงชื่อเข้าใช้คอมพิวเตอร์ ห้า อ่าใช้ใช้คอมพิวเตอร์ได้ครั้งได้ครั้งละหนึ่งชั่วโมงเขียนสั้นๆเขียนแบบภาษาภาษานักเรียนเนาะ อ่า อ่าถัดมาถัดมา เขาบอกว่า วันนี้อ่ะอันนี้อันนี้เป็น เป็นแบบฝึกหัดหน้าที่ห้าสิบห้าสิบนี่คือเขาบอกว่าวันนี้ฉันตื่นแต่เช้าแล้วรีบล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำจากนั้นจึงสวมเสื้อตัวใหม่ ฉันไปซื้อของที่ตลาดให้คุณแม่ฉันซื้ออ้อยแตงกวาและมังคุดควรรีบ ไอ้มังคุดแล้วรีบกลับบ้าน เนี่ยให้นักเรียนอ่านข้อความ แล้วขีดเส้นใต้ที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลาง แล้วเขียนจำแนกคำเหล่านี้ตามวรรณยุกต์ให้ถูกต้องอ่ะ อักษรกลางก็จะมีอะไรกอไก่ กะขอไก่จิกกอไก่จอจานเด็กก็คือดอเด็กไอ้ดอดอชดาไก่จิกเด็กดอชดากับดอเด็กเนาะไก่ไก่จิกเด็กตายตอประตักกับตอเต่า บนบอใบไม้ปากปอปลาโอ่งออ่างเนาะ อ่าเสร็จแล้วให้เขียนเลยว่าเสียงเนี้ยเป็นวรรณยุกต์สามัญมีสามัญเอกโท อ่าดูซิคำว่าตื่นตออือนอตื่นไม่เอกตื่นตื่นตื่น เราท่องอย่างนี้ก็ได้ห้าห้าอัน ตื่นตื่นไม่เอกไหมอ่าเอกก็ใส่ที่เอกคำว่าตื่น แต่แต่อ่ะแสดงว่าคำว่าตื่นกับแต่ ตื่นกับแต่ก็จะอยู่ที่ เอกเนาะเนี่ยดูตัวอย่างตื่นแต่มันอยู่ไม่เอกแล้วเนี่ย แปลงอ่ะแปลงอยู่เสียงอะไร อ่ะใส่ลงไป เอาคำใส่ให้ตรงกับเสียงวรรณยุกต์เนาะ ผันคำฝึกผันคำ อ่าทำหน้าที่สี่สิบเก้าและห้าสิบนะคะนักเรียน อ่าคุณครู ก็ฝากหน่อยนะคะงานทำในแบบฝึกหัดหน้าที่สี่สิบเก้าและห้าสิบเมื่อทำเสร็จให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งมายังอัลบั้มเนาะ ที่จะทำไว้ในไลน์กลุ่มตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปไม่จำกัดเวลาส่งนะคะนักเรียน ไม่จำกัดเวลาส่งนักเรียนทยอยส่งมาได้ตลอดนะคะตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป และอย่าส่งในคาบของครูคนอื่น ให้ส่ง สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปเดี๋ยวมันไปกระทบการเรียนการสอนเขานะคะ เอาละค่ะคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคาบถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ
Wow.